วันนี้เราเลยจะมาสุ่มเจ้าเซเฟอร์เซโตตัวนี้กันนะครับเฮ้ยปากธงกลุ่มเฮ้ย ทองทอง แล้วเป็นเฮ้ยนิกะดิกะ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับเจ้าเซเฟอร์หรือเซโตนะครับผมได้ทำการ buff นะครับผมแล้ว rerun กลับมาแล้ว วันนี้เราเลยจะมาสุ่มเจ้าเซโตเซเฟอร์เซโตตัวนี้กันนะครับผม let's go นะมันก็การันตีอยู่ที่ 1,260 เพชรนะครับผมมาดูกันว่าเราจะโดนการันตีไหมนะครับผมนะ ยังไงก็ไปลุยกันเลยนะครับผมนะก่อนที่ผมจะสุ่มนะครับผมมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับผม
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fit Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง 10 บาทเท่านั้นมีโอกาสลุ้นรับ ID ดองเพชรติด EX เพียง 10 บาทเท่านั้น โคตรถูก และยังมี ID ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคา ทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวร อย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fit Shop ปลอดภัย 100% หากสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ โอเคนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ One Fit Shop นะครับเว็บสุ่มรหัสที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยถูกมากๆนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับผมนะบริการดีนะครับผมนะคุณผู้ชมโอเคเรามาสุ่มกันเลยนะว่าเราจะโดนการันตีหรือเปล่าสำหรับเจ้าเซโตหรือเซเฟอร์นั่นเองนะครับแหม ชื่อมี2ชื่อซะด้วยเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าผมว่าปีนี้มันเป็นปีของผมสุ่มมาหลากหลายตัวแล้วมันแบบว่าดวงดีฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็ต้องดวงดีตามไปด้วย Let's go หุย เอาครับธงแดงครับมา ธงแดงมาลุ้นกัน ธงแดงธงแรก ปักมาเป็นสายหมัด เซเฟอร์เซโตสายโล่นะครับผม แคคเกอร์นะครับผม เรามาหาเซโตดิวันนี้เราไม่ได้มาหา แคคเกอร์นะครับผม ตัวนี้ว่ายังไง เฮ้ยภูทองว่ะ เฮ้ยผมว่าต้องมีเปลี่ยนมั้งแหละ เชื่อดิ เชื่อเมื่อกี้ มันแบบมันพาสะดุ้งเฮียดอะ โหไม่มีอะไรดีๆเลยฮะแม่ นึกว่าเราจะได้ลุ้นอะไรหน่อยนะครับเอ้ยมีโลฟรีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วความพิเศษของตู้นี้ผมเห็นนะเหมือนจะได้ออฟ10ออฟเลยนะ ซึ่งมันแบบ เยอะมากนะ เดี๋ยวนี้เกมแบบมาใส่แบบอย่างนี้แล้วเหรอคือมันแบบ เมื่อก่อนนี้มันคือแบบมัน rare item มากๆมันแบบมันหายากมันหาเย็นนะครับเดี๋ยวนี้คือแบบหาง่าย เฮ้ยปักมาสายโล่อย่างนี้เซโต้หรือเปล่าหูยบิ๊กขมำนะครับ ไม่ อยู่กระโดดมาปักเป็นสายโล่ผมก็นึกว่าเซโต้ปะเถาเอ้ย ไปลุยกันต่อ ผมว่ามันออกไม่ยากหรอกครับผมเจ้าเซตโต้ตัวนี้ชิวๆครับ แล้วก็ออก ยังว่ะยังอยู่ เนี่ยแต่มันจะมีโลนึงที่มันได้ออฟเยอะเนี่ยเห็นปะ เมื่อก่อนมันหายากนะเดี๋ยวดูทำไมมันง่ายจังวะ มายัดอยู่ในตู้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยโลนี้มีลุ้น อาจจะมีเฮนะครับอุ้ยธงแดง ไปกันเลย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  ธงแดงธงนี้เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาสายหมัดซะอย่างนั้น ผมมาตามหาสายโล่ไม่ได้มาตามหาสายหมัดอันนี้เป็นชอปเปอร์ไปนะครับผมต้องข้ามไปเลยนะชอปเปอร์โอนิงาชิมะนะครับผมมาตามหาเซตโต้นะสิประเด็นแน่ โคตรเก่งเลยนะผมเห็นนะคือแบบเซตโต้คือโคตรเก่งนะตอนณปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่เย็กใหม่มาก็ใช่ว่าคุณมันจะเก่งอยู่นะ แต่ผมคาดว่าอาจจะยังอยู่นะอาจจะยังยืนอยู่ใน meta ได้นะถ้าตัวใหม่มาก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ผมว่า buff เซตโต้มาเป็นโล่อย่างนี้ตัวต่อไปสายวิ่งอย่างแน่นอนเลย คิดว่านะส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นสายวิ่งนะครับ สายวิ่งจะเป็นตัวอะไรได้วะคุมะอ่ะ แต่ถ้าเป็นสายโล่ผมยกให้กับแซทเทิลโล่ดำว่ะ ถ้าแซทเทิลมาโล่ดำนะผมสุ่มแต่ถ้าแซทเทิลมาแต่เป็นสีอื่นผมไม่สุ่มแล้วกันนะเพราะว่ามันแบบ จริงๆก็ไม่ได้ชอบมันหรอก เจ้าแซทเทิลนะผมไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าถ้ามันมาเป็นสีดำอ่ะสีดำเป็นสีที่ผมอวยนะแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงนี่จังหวะนี้กำลังคุยแบบเพลินๆ แล้วมาเป็นธงแดงผมขอลองกดข้ามดูไหมเผื่อมัน กดข้ามแล้วมันจะมี กำลังจะพูดเลยว่ากดข้ามแล้วมีแต่อะไรดีๆ กลายเป็นว่าห่วยแตกซะอย่างนั้นปะเท เซ็งเซ็ง เอาละไปกันต่อ เฮ้ย โลนี้แหละโลนี้แหละต้องอุ้ยธงแดง2ธง2ใบจังหวะนี้ปักมาสายโล่หรือเปล่า สายหมัดอีกแล้วทำไมสายหมัดมันเยอะจังวะตู้เนี้ยวิจาบาเลยนะ ปักมาสายโล่เซตโตเซตโตเซตโต โอ้ยไดมอนด์โจส แม่ ไดมอนด์โจสซะอย่างนั้นฮะไม่ ไปกันต่อ โลนี้อ๋อมันมีการันตี4ดาวด้วยนะปักมาเฮ้ย อยู่เปลี่ยนธงด้วยวะ โอ้ ปักมาสายโล่เซตโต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 เซตโอ้โหแบ็กมาเรียไม่ใช่เลย เอาไปเก็บ <laughs> เอาไปเก็บ มาหน่อยเซตโตมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยจะปุ๊บ เซตโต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  การตี1,260ก็ถือว่าถูกมากเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยสองธงว่ะ ปักมาสายโลเซตโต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 เฮ้ย โอ้ยได ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ Jesus Burgess นะครับผมโอ้โห ปรับแล้วเป็นสายวิ่งซะอย่างนั้นโอ้โหแต่วันนี้วิ่งไม่ออกเลยให้เขาได้ออกคิงนะครับผม เคซับโซนนะครับ ซับโซนที่ดีที่สุด ไม่ เซโต้เราก็ยังไม่มานะครับคุณผู้ชม เล่นตัวจริงๆต่อไปโลต่อไปสุ่มฟรีนะครับผม ส่วนนี้ว่าไงจ๊ะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมขออนุญาตข้ามนะฮะ เงียบเลยทีนี้ แล้วมาคุยกันต่อถ้าเป็นแบบ ถ้าแซทเทิร์นมาโล่ดำนะผมสุ่ม100 ปือนะและอาจจะทำบูทจันให้ด้วยนะเพราะตอนนี้ผมอวยสีดำมากนะครับ แล้วแค่ตัวอะไรมาสี EX มาสีดำเนี่ยผม เอาง่ายว่าผมโอกาสผมสุ่มเนี่ย 80% เลยนะครับผมไม่งั้นผมไม่ตัดสินใจสุ่มกราฟหรอกนะครับผมนะใน ID หลักนะพูดถึงใน ID หลักไม่งั้นผมไม่ตัดสินใจสุ่มกราฟนะครับ เห็นไหมเพราะว่าผมมีแผนแล้วผมมีแผนการแล้วผมจะทำสีดำให้สุดนะครับผม ก็ถ้านั่นแหละอย่างที่บอก หุ้ยทำไมมันสวยหมดเลยวะผมว่าจะเปลี่ยนเป็นธงทองนะธงตรงนี้ สายวิ่งไม่ใช่ครับข้ามไปก่อน อาจจะเปลี่ยนเป็นธงทองหรือเปล่า เฮ้ย ลูฟี่นายมาจากไหนนี่ <laughs> กูนึกว่าจะเปลี่ยนเป็นสายโล่ อยู่ๆลูฟี่มาเฉยเลย งงเลย เอาละครับผมไปกันต่อครับ เฮ้ยได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ กดข้ามดูดิ โหผมนึกว่ากดข้ามมาจะมีเฮมีลั่นว่ะ ขอลองมาเดิมสูตรเดิมครับกดข้ามเฮ้ยแล้วปักไปสายโลเซตโตเซตโตเซตโต โอ้ย มันทำไมมันไม่ใช่วะ ข้ามเลยนะครับ ผมนึกว่าได้เฮแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่ เฮ้ย โลฟรีทำไมมันออกดีจังวะ ธงแดงข้ามดิ ปัก สายวิ่งครับผมตัวอะไรวะ รู้ว่ะดีกีตาร์มันไกลเลย เดี๋ยวเฮดเบิร์กไป ไปกันต่อ ข้าม ไปต่อครับผม มา จะการันตีอีกแล้วเหรอทำไมพักหลังมาโดนการันตีอีกแล้ววะ ข้ามเลย ปักมาสาโลเซต โต เฮ้ยจีซัสตัวนี้ก็เพิ่ง buff มาเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้ดูว่าตัวนี้ buff มาเก่งแค่ไหนนะเพราะว่าผมว่าไม่ได้สนใจเลยมองโบเลยอะพวกดีเจนอะ ผมสนใจแค่แบบ เซตโต้อะไรเงี้ยผมดูมาอยู่ มันแบบ ยิงพาราไดซ์อะไรวะ ยิงหินไดอาน่านะครับ เฮ้ย ธงแดงเต็มเลย เก่งนะผมว่าเก่งอะรับมือคิสรุได้นะ สายหมัดครับผมข้ามไม่ได้ด้วยตัวอะไรปะคิงนะอัลเบิร์สนะครับ อันเบอร์ ไปต่อปั๊บ มันไม่มาเป็นสายโล่เลยเว้ย แม่งมีแต่หมัดกับวิ่งหมัดกับเอ้ยเฮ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 ้ย ตัวนี้ก็ตัว legend ใหม่นะแล้วเก่งด้วยนะ นะครับ ก็ถือว่ามีตัวใหม่ๆยัดเข้ามาในตู้ก็ ตู้นี้ถือว่าเป็นตู้ที่ ถ้าเป็น EX ที่สำคัญกว่านี้นะบอกเลยเป็นตู้ที่ดีตู้หนึ่งเลยนะ มันยัดของดีๆมาทั้งนั้นยัดเงินยัดออฟยัดอะไรคือมันพร้อมเลยครับสำหรับ ID ดองสุ่มไปแล้วจังหวะนี้เซตโต้ได้ไหม ทหารเรือเหมือนกันก็ไม่มาเป็นเซตโต้ให้เลย จะโดนการันตีแล้วคุณผู้ชมอันนี้โลนี้สุ่มฟรีนะ อุ้ยตกใจ โลฟรีนี่ออกตัวดีจริงๆเลยไปกันต่อ จะโดนการันตีแล้วคุณผู้ชม ตัวอะไรวะ นามิ ด้วยความที่มันเป็นในดีดองนะมันก็เลยแบบตัวอย่างเงี้ยก็ กลายเป็นธงสวยๆให้เราดีใจเล่นแต่ความจริงแล้วก็คือไก่นะฮะ <laughs> เฮ้ยโลนี้ อาจจะมีได้เฮปักมาสายโลเซตมิอะสิ มาแต่นามิ2โลแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราใกล้จะโดนการันตีแล้วครับผมอีกไม่กี่ร้อยเพชรก็โดนการันตีแล้วโดนการันตีอีกแล้ว ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ไอดีหลักนะครับ ผมขอให้เวลาที่ เย็กใหม่มาที่ผมจะสุ่มนะแล้วไอดีหลักสุ่มเนี่ยอย่าได้เกลือแบบนี้เป็นอันขาด <laughs> โอ้ยข้ามไปเลยครับ บูดจัดๆอ่ะคอยดูนะผมจะสุ่มฟรีรอบนี้ให้ดูเนี่ยอันนี้ฟรีนะสุ่มฟรีจะชอบดีคอยดู อ่ะอันนี้สุ่มฟรีอ้าวชิบหาย หากูหน้าเสียอีก หากูหน้าเสียอีก โอเคนะมันไม่เสมอไป <laughs> โอ้ยกูรับเหนื่อยใจเฮ้ยอันนี้โอ้ย การันตีกำลังจะมีให้เห็นแล้วครับคุณผู้ชม เนี่ยมันให้ออฟให้อะไรมันดีนะเอาจริงๆนะ ใครทำบูธตันนี่น่าสุ่มตู้ เชี่ยเฮ้ยผมอยากสุ่มตู้นี้มากเลยแต่ผมไม่ได้สนใจเจ้าเซโต้เนี่ยฮะ เฮ้ย คิดว่ะ ผมไม่ได้สนใจเจ้าเซโต้ไงเสียดายผมอยากได้ออฟเยอะๆเลย จะทำบูธตันไง ตัวอะไรวะเนี่ย เสียดายครับอยากได้ออฟไปทำบูธตันนะ มาสุ่มเล่นๆสัก กี่เพชรเดียววะ โลนึงมา180เพชรได้ สุ่มสัก300กว่าเพชรอะไรเงี้ยเนาะเอาไปสัก20ออฟ สายหมัดว่ะตัวอะไร เฮ้ยสโมเกอร์เหรอ ทหารเรือเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาเชื่ออะไรจะโดนการันตีแล้ว <laughs> มันมาตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วมันโดนการันตีไปแล้ว เจ้าโง่ โอ้โห เฮ้ย กูละเหนื่อยกูละท้อกูโดนการันพักหลังมาโดนการันตีทุกตัว ต้นปีนี้คือ3ตัว ดวงดีหมดเลย นะครับ แต่พอมา ใกล้ๆจะสิ้นปีแล้วนะครับก็ดวงของ NatngAyTV มันก็ได้หมดไปแล้วนะ มาเซโต้โอ้โหเฮียแฟรงกี้ คนละโซนกันเลย <laughs> จากเซโต้มาเป็นแฟรงกี้กูจะรั่วโอเค สุ่มรอบสุดนี้รอบสุดท้ายนะครับแล้วก็การันตีนะครับผมคุณผู้ชม เฮ้ยสุดท้ายก็โดน กาอะไรกาอะไรกาน้ำร้อนหรือเปล่าไม่ใช่การันตี <laughs> หวานเจี๊ยบเฮ้ย ปักมาสายโลกแล้วเป็นเซตโต้ปิดงาน มันโมเมน โอเคนะครับโอ้โหแล้วหมดตู้พอดีเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมโดนการันตี เนาะนะนี่เห็นไหมข้อดีของการสุ่มตัวนี้ก็ได้ออฟได้ตัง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 นะครับแล้วก็เป็นตู้ที่ดี นะครับเป็นตู้ที่ดีที่ได้ออฟนะครับได้อะไรต่างๆนะครับได้ตังอีก ก็ ในดีดอก็สุ่มตัวนี้ได้นะมันก็เก่งเลยนะตอนนี้นะโอเคกดการันตีกันเลยนะครับผมไปกดเลยนะฮะก็โดนไปทั้งหมด 1,260 เพชรครับโดนการันตี เฮ้ยโอ้ยดีใจจังเลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยปากของกลุ่มเฮ้ยปากของกลุ่มเฮ้ย เฮ้ยทองทอง แล้วเป็นเฮ้ยนิกะดิกะ ดิกะปัก ดิกะปักแล้วเป็นเซตโต โอ้กูดีใจมากเลย ไม่ใช่อะไรจะเอาไฮไลท์ต้นคลิป <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็ได้สุ่มเซโต้ได้แล้วนะครับผมการันตี 1,260 เพชรนะครับ ก็โดนการันตีครับเรียบร้อยครับ อีกแล้วครับ เช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง NatngAyTV ด้วยนะครับผมนะ 2,000 เพชร เอ้ย 2,000 sub ผมว่าจะแจก ID นะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกับ One Fish Shop นะครับผม Let's go.